เป็น
เอาแกสอบ29อ่ะ
29แกเชื่อมโยง 29
ไม่ใช่ 31หรอ
31เป็นพวก pat ต่างๆนานาเริ่มแล้ว
31มัน GAT กับ PAT หนึ่ง
ก็ใช่ไงแล้วมันมี PAT 3 4
เดี๋ยว
วันนี้อยู่ฟ้าทุสลีฟสามย่านมาอ่านหนังสือกันวันนี้ตั้งใจจะมาติว GAT ให้เพื่อนเฟือมี3คนมีฝนฝ้ายแล้วก็เอก แล้วก็มีติวอังกฤษให้กับเพื่อน2คนก็คือเอกกับฝ้ายก็ส่วนมากก็จะช่วยติวให้เพื่อนเพื่อนถามศัพท์ก็ตอบศัพท์อะไรอย่างนี้หนักสุดถ้าช่วยติวก็จะหนักสุดไปทางอังกฤษ GAT อังกฤษอ่านหนักอ่านหนักมาก ก็เลยก็ฟิตแต่ยังไม่ฟิตมากเท่าไหร่ ที่จริงอ่ะอยากเข้าอักษรที่มันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ GAT PAT ใช่ไหมมันมี3อย่างถ้าแกแบบว่าเก่งไทยกับอังกฤษมากๆก็เข้า GAT 50% เลย แต่คือมัน290คะแนนอ่ะคือแบบยากนะเว้ย
โอ้ มันมีทางเลือกอื่นปะวะ
ก็ที่ฉันจะสอบใช่ไหมมันจะเป็น GAT กับ PAT 7
อืม เจ็ด
เฟืองเลือกสอบ 7.6 ที่มันเป็นบาลีเพราะเฟืองอยู่ศิลป์คำนวณเรียนแต่อังกฤษก็เลยมา เอาบาลีดีกว่าอย่างน้อยมันก็ได้เจอบ้างได้คุยบ้างเราก็อ่านแต่ก็มารู้ว่าบาลีไม่ได้ง่าย เลยที่จริงอ่ะส่วนมากเขาจะคิดกันว่าบาลีอ่ะใครก็สอบได้ใช่ไหม เออจริง ไม่เถียงเพราะตอนแรกคิดอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนภาษาไทยแล้วมาเขียนให้มันดูยุ่งยากยากสุดจะเป็นพวกการนับตัวเลขสังขยาชื่อนี่ตอนแรกแบบอะไรวะสังขยาเลขมันคือการนับมันมีแบ่งตอนแรกก็1 ถึง 10 เอกาอะไรอย่างเงี้ย1เนี่ยพอมาถึงพันหมื่น คือ8พยางค์อะ บุพพับอะไรสักอย่างคือ8พยางค์แล้วแบบมันแปลรวมๆกันก็ 1,200 ซึ่งแบบเฮ้ยบ้าเหรอ8พยางค์ 1,200 คือเราต้องจำด้วยว่ามันใส่ตรงไหนใส่ก่อนหน้าคำนามเท่านั้นนะนามตัวนี้ต้องใส่หลังนะคือแบบวุ่นวายมากเอาจริงนะไม่มั่นว่ะบางอันอะมันอ่านภาษาไทยนะเว้ยนี่ทำไม่ได้เลยเว้ย
ภาษาไทยแปลไทยไม่ออกเลยอะ
แล้วคือเจอบาลีก็เลยแบบต้องไปเอากับอังกฤษอะ
อ่ะแล้วอังกฤษเป็นไงบ้าง
อังกฤษได้นะ
เอ้ยอังกฤษมึงได้อังกฤษก็ได้อยู่แล้วเว้ย
อังกฤษ ได้จริงจัง
ก็ วันนี้ก็มาซ้อมกีฬาสีค่ะ ก็แบบมาซ้อมดรัมเมเยอร์แล้วก็มาดูสแตนดูท่าดูความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยของกีฬาสีตอนนี้ก็เหลือประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็จะใกล้สอบแล้วก็แบบ ทุกความรู้สึกมารวมกันหมดตอนนี้หมดเลย ทั้งแบบเหนื่อยกดดันเครียด มันเหมือนกับมันโค้งสุดท้ายแล้วว่ามันทำอะไรไม่ทันแล้วอ่ะ
ไปซ้อมกันดีกว่า
เออพร้อม
เอาไม่เอาเครียดไม่เครียดไม่เครียด รอบแรกสี่ให้จังหวะรับข้างหลัง หนึ่งสามสี่หนึ่งสองสามสี่รับ ไปต่อนะ สามสี่หนึ่งสองสามสี่จับ
มันไม่ได้วะ
นะ
กี่รอบ
นับจังหวะเดิมป่ะหนึ่งสองสามสี่เอาห้ารอบ
ห้ารอบ
สามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้า
ลูกอมเลย
ส่วนห้องครูไปเลย ไปโยนไม้
นี่ไงโยน
นี่เอาวิทยาโยนนี่ได้
อย่างอันเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันใช้ common usage common usage เหมือนกับก็คือแบบเราพูดปกติอะอย่างไปไหน แล้วเราก็ตอบแบบว่า เออ ไปนี่ไปนั่นนะ เป็นไงบ้าง อะไรเงี้ย อย่างเนี้ยเขาบอกว่า อะไรอะ I heard yes I heard you going to take the written test to get your driver license
อ่า
ก็คือแบบว่า เออ ได้ยินนะว่าไปสอบใบขับขี่มา นี่ว่า yeah you been driving for year เนี่ยลองตอบลองตอบลองตอบดูเอาจริงจัง
โอ้ข้อสี่มากกว่าบ่ There shouldn't be any problem.
มันก็ได้นะ
ได้
เออ มันใช่แหละ แต่ว่าข้อนี้เขาไม่มั่นใจกับ it has been easy กับอันเนี้ย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะตอบให้กระชับไง แบบ yeah you been driving for a year it has been easy ก็แบบว่า เนี่ยขับมาเป็นปีแล้ว ไม่น่าใช่เรื่องยากหรอก อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะมีคำว่า but ตรงเนี้ยที่เป็นตัวบอกว่า
แต่
พอเพื่อนบอกว่า มันไม่น่าจะใช่เรื่องยากหรอก
อืม
อันนี้บอกแต่ อันนี้มันเป็นพวก phrasal verb put up brush up on shape up cut up แบบแต่ดืดๆที่ไม่รู้
อ๋อ
กฎจราจร
อืม
มันยากก็เป็น put up ทน
พักไหม
ก็ได้
พักนะ
เออพักเถอะ เหนื่อย
เออคือเจ็บ
นี่กระเป๋าหนึ่งใช่ปะ
อืมพกหนังสือมาอ่านด้วยเหรอ นี่โอ้โห
มันมีเวลาไง อยู่บ้านมันก็แบบ นิดนึง เอาศัพท์ไปอ่านไหม
มันไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะ
ก็เหนื่อยอ่ะ ก็เหนื่อยเหมือนกันหมดปะวะแก
ก็ไม่พักสักหน่อยอ่ะ เวลาเราข้างนอกก็ต้องพักหน่อย
นี่ก็พักอยู่นี่ไง
มันเกินไป
ไม่หรอก
พักบ้างไหมล่ะ กินน้ำไหม
เออฝากซื้อขวดหนึ่ง
เออข้างไหน
คิดอะไรกับเรามาเนี่ย
เขียนคำไหนแล้วว่า อ๋ออันนี้ Remote far away from remote far reaching inaccessible distant ไกล อ้าว
ร้านปิดอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
เออไม่เป็นไร มันก็ผ่านไป ผ่านกีฬาสีไม่พอ สอบอีกอะ
กีฬาสีก็สอบกลางภาคอีก
สอบยันปีหน้าเลยเออ
อยากมีที่เรียนแล้วอะ
ซ้อม
แบบ
เอออยากมีแบบ
เอออยากมีที่เรียนแล้วอะ เมื่อไหร่จะผ่านไหมวะ
ไปหาโดเรมอน
โอ้ยเครียดอ่ะ
เอานะสู้
เอาจริงๆนะ นี่คือทำกี่รอบก็ยังจำไม่ได้
Error ยาก
error ยาก error ยากมากคือดูไม่ออกอะแต่ ที่ อันนี้มัน support ตัวนี้ คือมันเหมือนถูกไปหมดเลยอะอันนี้คือดูไม่ออก
ก็น่าจะเป็นอันนี้เปล่า
popular นะ
มันต้องมีสักอันที่ผิด
เออแต่อันนี้มันแบบมันเป็น adverb อะแล้วอันนี้มันเป็น verb อะ ก็ถูกแล้วขยายกันอะ อันนี้ best นี่รู้ best ไม่ได้ต้องเป็น the best
อ๋อ
เออไอที่มันเป็นขั้นกว่า เราอะคือแบบอ่านเยอะพี่เข้าใจใช่ป่ะแบบอ่านเยอะก็คิดว่าเออมันได้อะ เอ๊ะมันต้องถูกดิวะ แล้วแบบเราก็บอกเพื่อนตอบข้อนี้นะ แล้วเราก็แบบเอะว่าแล้วมันใช่จริงเปล่าเปิดดูแล้วแบบเฮ้ย
ผิด
ถ้าเกิดออกไปอ่ะผิด เมื่อกี้กูพูดผิด มันก็ตอบข้อ2กูตอบข้อ1
เฮ้ย
เอ้ยผิดผิด อันนี้มันเป็นพวก phrasal verb put up
อ๋อ
brush up on shape up cut up แต่ตืดๆที่ไม่รู้ กฎจราจร
อืม
มันยาก ก็เป็น put up
ผิดละ
ผิด ผิด
แล้วไง
แล้วแบบมันคำมันไม่เหมือนกันเชี่ยผิด
บางคำรวมแล้วก็เปลี่ยนความหมายไปเลย
เออเปลี่ยนความหมายไปเลยอะคือรู้แบบ รู้หมด แต่ว่าไม่รู้แบบ up on ให้ตายเถอะซาร่า
ไม่เป็นไรจำไว้เว้ย
เออ คือเราก็ผิดเว้ย แล้วเมื่อกี้ก็มีทำ error เล่นกัน2ข้อ อันนี้ best นี่รู้ นี่รู้ best ไม่ได้ ต้องเป็น the best
อ๋อ
เออ ไอที่มันเป็นขั้นกว่า ก็ผิดอีกแล้วอ่ะ the best คืออะไร the best โง่ เราเฟืองไม่ทัน error ผิดแบบผิดเลยอะ2ข้อ แต่พอไปดูเฉลยอะตอบได้ รู้ว่าแก้ยังไง รู้ว่าดูยังไง อันเนี้ยไม่ได้ผิดที่ไม่รู้แหละ ผิดที่สะเพร่า เพราะงั้นปัญหามันมี2อย่างเลยคือแบบอ่านไม่พอ กับทำไมยังสะเพร่าอยู่ มันก็ทำให้fail เหมือนกัน
หมุนหน้า หน้าไปเป็นแถวตรงนะอ่ะ โต้ เป็นแถวตรงเลยอ่ะไม่รู้พร้อมกันไหม มันอยู่ข้างหน้าเลย
กดดันกดดันมาก มันกังวลไปหมดอ่ะ มันใจเราไม่ได้อยู่ที่การซ้อมวันนี้อะใจเราไปอยู่วันสอบแล้วใจเราอยู่กับหนังสือที่เราเหลือยังไม่ได้อ่านอีก มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันแย่
คือเขาเปลี่ยนเป็นลงนะ
สี่คือลงแล้วใช่ปะ
อ่ะฮะ เอาใหม่นะ Set up ขอนับ หนึ่งสองสามสี่
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่
คือ มันไม่รู้ดิ มันรู้สึกแบบ เหนื่อยอ่ะ ไม่อยากซ้อมแล้วอ่ะ มันเฟลอ่ะ
Set ขอนับ สามสี่หนึ่งสองสามลงหนึ่งสองสามหนึ่งนับด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสามสาม
ยังไม่พร้อมอ่ะ เอาใหม่เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่ Set up ขอนับ สามสี่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม อุ้ยเชี่ย
ไหวปะ
มีอะไรเปล่า
เออ
ใจเย็นใจเย็น
โอเคเปล่า
เลิกเครียดเรื่องเรียนก่อนแป๊บนึงจะได้ไม่ต้องเครียดเยอะไปหาอะไรทำอย่างอื่นก่อนปะ
มันกังวล
เล่นโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย
ไม่มันกังวลเว้ย
มึงก็คิดในแง่ดีดี ถ้ามึงทำยังไม่ได้มันก็สอบใหม่ไม่เห็นเป็นไรมึงไม่เห็นต้องเครียดเลย เครียดไปไม่ช่วยอะไรหรอก
ตอนนี้มึงเครียดไปเว้ยแบบ
ไม่ ไม่เว้ยมันคือแบบ แม่ง fail อะ คือ pat เขาก็แบบ เขาก็รู้ว่าเขาแบบน่าจะแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะเออ แล้วแบบมันไม่ทันแล้วอะเออมันแบบไม่ทันแล้วแล้วมาซ้อมอีกอะ กลัวแกอ่านไม่ทันอะเชื่อ กลัวคะแนนออกมาไม่ดีอะ
ไอ้เครียดไปเว้ยแบบ
จริงแล้วพอมานั่งคิดดูเออมันเป็นเพราะเราหรือเปล่าที่เราแบบพอตอนที่เราว่างเงี้ยเรา ไม่ทุ่มเวลาไปกับมันเองหรือเปล่าเลยทำให้เราต้องมานึกในตอนที่เรากำลังทำกิจกรรมอยู่ซึ่งมันผิด ก็สุดท้ายก็เฟลก็พักไปเพื่อนเพื่อนก็พูดให้เราโอเคขึ้นนะแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างน้อย เราก็ถือว่า เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแล้วก็ เรื่องการสอบในอนาคต
เบต้าเท่ากับ 10 log i ส่วน i 0ไล่ออกจากสถานี1ไปอยู่อีกสถานี1 v เท่ากับ vt slope เป็น a 3
อ้าวน้องๆ สวัสดีค่ะ พบกับพี่อาตูนะคะ แหมสงสัยกันละสิ เอ๊ะทำไมติวเตอร์หน้าตาดีจังเนี่ยฮะช่วง Up Skill กับติวเตอร์วันนี้ขอค่ะ ขอหนึ่งเทปอยากมาเจอน้องๆมากเลยนะคะ พี่อาตูเองค่ะนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีข้อมูลดีๆ มาฝากน้องๆ เยอะแยะมากเลยนะคะ เอาละค่ะ จะเป็นเรื่องอะไร รับรองว่าน้องๆ ต้องชอบแน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ปลายสัปดาห์นี้น้องๆ จะต้องสอบ GAT PAT ครั้งแรกกันแล้วนะคะ1/59 ขอบอกว่าหลายคนเนี่ยตื่นเต้นมากๆ จริงๆ พี่ตูก็ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นตั้งแต่การจองสนามสอบแล้ว ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยค่ะ ที่มีการสมัครสอบมากที่สุด หูเยอะขนาดนี้ เรียกว่าเหมือนจองบัตรคอนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงสนามสอบเนี่ยพี่อาตูก็มีข้อควรระวังมาฝากน้องๆค่ะสำหรับสิ่งที่ห้ามนำเข้าไป ในสนามสอบเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะโดนปรับทุจริตได้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะอย่างแรกเลยก็คือกระดาษทดค่ะสำหรับน้องๆที่สอบ PAT 1หลายคนนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบพอดีความคิดมันเจิดมากเลยอยากจะทดเลขเยอะมากเลยอยากใช้กระดาษสัก3รีมนะฮะซึ่งไม่ต้องเอาเข้าไปค่ะเราสามารถขอได้ในห้องสอบถ้าหากเราถือเข้าไปเนี่ยอาจารย์ก็จะหาว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มีโพยหรือเปล่านะคะน้องๆก็ทำง่ายๆแค่อาจารย์ขาขอกระดาษหน่อยค่ะอาจารย์ขาขอด้วยค่ะอาจารย์ขาขออีกค่ะ และอย่างที่2ที่ห้ามนำเข้าไปเลยก็คือโทรศัพท์มือถือค่ะเพราะว่ามันส่อถึงการทุจริตนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรแบบว่าไฮโซสไลด์ได้หรือ สไลด์ไม่ได้ก็ห้ามนำเข้าค่ะ แป๊บนึงนะคะฮัลโหลแม่อ๋อไม่ใช่นี่รีโมท และอย่างที่3ก็คือเครื่องดื่มทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังขอเลยค่ะว่าห้ามนำเข้าแต่ว่าบางสนามสอบก็อนุโลมได้นะคะน้องๆหลายคนอาจจะคิดโอ้โหสอบตั้ง 2-3 ชั่วโมงอ่ะมันต้องคอแห้งมากๆเลย หิวน้ำแนะนำให้ดื่มก่อนเข้าไปค่ะดื่มให้สดชื่นดื่มให้เต็มที่ดื่มเหมือนจะไปพ่นในห้องสอบเลยค่ะ และอย่างที่4ค่ะเครื่องคิดเลขนั่นเองไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กๆหรือใหญ่อลังการหลายล้านฟังก์ชันก็ห้ามเอาไปแม้กระทั่งลูกคิดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกใครเขาจะให้เอาเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบล่ะคะ และอย่างที่5ก็คือลูกอมแก้ง่วงหลายคนเนี่ยเวลาทำข้อสอบด้วยระยะเวลาที่นานก็อยากจะกินอะไรให้มันแก้ง่วงให้รู้สึก fresh ขึ้นมาใช่ไหมคะแต่เขาบอกนะคะว่าอันนี้แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละสนามสอบบางสนามสอบก็อนุญาตให้นำเข้าไปแต่บางสนามสอบก็ไม่ให้เอาเข้านะคะเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดเสียงดังแล้วก็ไปรบกวนเพื่อนๆได้อย่างแบบแกะเข้าไปแล้วก็ มันก็คงไม่โอเคอะเนาะและอย่างสุดท้ายก็คือเสื้อกันหนาวเนี่ยแหละค่ะหลายคนขี้หนาวใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้ว่าสนามสอบเนี่ยจะเป็นห้องแอร์หรือเปล่าถ้าหากเป็นห้องแอร์แล้วอากาศมันหนาวเนี่ยมันก็คงรบกวนสมาธิในการทำข้อสอบเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะถ้าเป็นคนขี้หนาวก็ติดเสื้อกันหนาวไปได้ค่ะแล้วค่อยไปถามอาจารย์คุมสอบว่าสามารถเอาเข้าไปได้หรือไม่แต่บางสนามสอบก็ห้ามจริงๆเพราะว่าเขากลัวว่าจะทุจริตโดยการซุกโพยไปข้างในแหมพี่ตัวไม่ซุกหรอกเขียนใส่ไปเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือทั้งหมดที่น้องๆควรระวังในการไปสอบ GAT PAT นะคะอะไรที่ห้ามนำเข้าและอะไรที่สามารถนำเข้าได้สำคัญมากเลยนะคะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะถูกปรับทุจริตโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจยังไงขอให้น้องๆทุกคนโชคดีแล้วก็ทำให้เต็มที่ในสนามสอบ GAT PAT ครั้งแรกนี้นะคะสู้ๆค่ะสู้สู้สู้เอ้ย